สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จันสุวรรณ วิถีชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้เอื้อยนิถาสิพาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้า หน่อไม้ส้มกะดองไว้ล่ะจ้า ดองแล้วเด้อ ดองไว้ได้คืนหนึ่งกับอีกมื้อหนึ่งจ้า เอื้อยนิถาก็สิเอามาเลาะ มาล้างเด้จ้ะนี่ เอามาล้างเด้อ เอามาล้างน้ำให้มันสะอาดสะอาดก่อนนะคะ ล้างน้ำแบบให้มันสะอาดไปเลยนะจ๊ะ เอาน้ำหืนมันออกแหมพี่น้อง เอาล้างไปเรื่อยๆ ค่ะ ล้างเอาน้ำหืนมันออกก่อนจ้ะ บ่ซั้นมันสิหืนจั่งซี้นะจ๊ะ หลังจากที่เฮาดองเกลือแล้วแหมจ้ะ เฮาใส่เกลือไว้หลายแล้วเนาะ เฮาก็มาล้างออกก่อนจ้ะ ล้างให้มันสะอาดสะอาดเด้อจ้ะ ค่อยๆ ล้างไปนะจ๊ะ ค่อยๆ ละเมียดละไมในการล้างนี่เด้อจ้ะเด้อ ล้างนำเฮาก็นวด เฮาก็คั้นออกนะจ๊ะ จนกว่ามันจะอ่อนจั่งซี้แหมจ้ะ เพราะว่าลางเทื่อเฮาล้างไปจั่งซี้มันก็มีความรู้สึกว่าน้ำหืนมันยังอยู่ มันสิเกิดฟองเนาะ เฮาล้างแล้ว เฮาก็บีบจ้ะ เอาบีบ กะว่าเอาน้ำบาดาลนะคะ น้ำที่มันแบบว่าอันนี้เฮาก็เอาออกนะคะ เฮาค่อยซ้อนขึ้น ซ้อนขึ้น มาใส่อีกกะละมังหนึ่งนะจ๊ะ กะละมังที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เฮ็ดของเฮานะคะ กะว่ายามว่างๆ นะคะ หน่อไม้มันหลายเนาะจ้ะ ก็เลยว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มเก็บไว้กินเองดีกว่าจั่งซี้แหมจ้ะ เพราะว่าคันเฮาบ่เฮ็ดเก็บไว้ เฮาก็กินบ่ทันนะจ้ะ เฮาก็สิเฮ็ดใส่กระปุกเฮาไว้เนาะ บัดยามพี่น้องมามันก็ได้ฝากเพิ่นแหน่ หรือว่าเอาไว้กินโดนๆ นะจ้ะ ไว้ถ้ายามกินยามข้าวแล้ว ยามสงกรานต์ยามมันอึดพู้นเด้ จั่งสิคิดฮอดหน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อเพิ่นก็อย่าว่าบ่ถูกเด้อ ก็แพงเติบอยู่เด้จ้ะ กระปุกละ 20 พู้นเด้ บัดนี้สิไปหาแนวมาใส่ก่อนจ้ะ หาแนวมาใส่ โอ้ย สิได้ไสน้อมาใส่บาดนี้เนาะ จักคราวเด้อจ้ะเด้อ ไปหาแนวก่อน มาละพี่น้อง ไปได้เกลือมา ใส่เกลือหมากเม็กแหมจ้ะ เอาเกลือหมากเม็กเนาะ เกลือหมากเม็กอยู่ทางนอกนะจ้ะ ก็เลยใช้เวลาย่างไปเอาโดนเติบแหน่เนาะ เกลือหมากเม็กเฮาก็สิใส่คือเฮาใส่ปลาแดกนี่ล่ะจ้ะ เฮาก็ใส่เกลือหมากเม็กเนาะ มันก็สิเป็นก้อนแข็งๆ แหน่แหมจ้ะ โฮยๆๆๆ เฮาก็สิใส่ เฮาก็นวดจ้ะ นวดให้มันเข้ากันเด้อ นวดเด้อพี่น้องเด้อ นวดให้มันเข้ากันเด้อจ้ะเด้อ เฮานวดเฮาก็คั้นเนาะค่ะเนาะ คั้นในมือแต่เฮาก็สิฮู้ตั่วว่ามันอ่อนบ่อ่อนแหมจ้ะ คั้นไปก่อนจ้ะ คั้นไปก่อน เฮาก็ใส่เกลือเรื่อยๆ นะคะ คันแม่นเฮาบ่นี่เนาะ เฮาคั้นเบิ่งก่อนจ้ะ คั้นเบิ่ง คั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ นวดแบบสบายๆ ค่ะ นวดใจเย็นๆ แล้วก็ซีมค่ะ ซีมเบิ่งเนาะ ค่ะ ซีมเบิ่ง หากบ่ทันได้ที่ดอกจ้ะ ก็นวดไปอีก คันมันบ่ได้ที่เฮาก็ต้องนวดจ้ะ เฮาก็นวดคือเฮานวดแป้งนั่นล่ะจ้ะ นวดให้มันเข้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะ คั้นอีกค่ะ คั้นแล้วคั้นอีกค่ะ หลังจากที่เฮานั่นได้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ใส่น้ำ น้ำก็สะอาดพู้นเด้ ธรรมดาในไส น้ำคริสตัลเด้จ้ะ เอาน้ำคริสตัลพู้นเด้มาใส่ บ่ธรรมดาเด้จ้ะ ส่วนเกลือก็ใส่หลายเติบแหน่อยู่เด้จ้ะ กะว่ามันบ่เน่าพู้นล่ะในคิงเนาะ ใส่แล้วก็ซีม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 เบิ่งตลอดรายการนั่นล่ะจ้ะ เทิงใส่ไอ้น้ำนำ ก็สิใส่น้ำคริสตัลเนาะจ้ะ ก็คือว่าเฮาดองเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องการน้ำสะอาดเนาะจ้ะ น้ำที่มันสะอาด บางคนก็ใส่น้ำโอ่งน้ำแอ่ง เฮาก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ บ่จำเป็นต้องมาใส่คือเอื้อยนิถาเด้อ ใส่น้ำแล้วเฮาก็ต้องซาวเบิ่งก่อนเด้จ้ะว่า เฮาใส่แล้วมันเป็นจั่งใดเนาะ มันสิพอดีน้ำกับตอนบ่ ว่าซั่นเถาะไป ใส่เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ใส่แล้วเฮาก็สิมาซีมอยู่เด้จ้ะนี่ แต่นวดไปก่อนเนาะ เฮาก็สิซีมอีก มันสิได้น้ำได้ตอนมันบ่ จั่งซี้เนาะจ้ะ เฮาก็ต้องเบิ่งคือกัน เฮาก็คั้นเบิ่งค่ะ นวดเบิ่งคือเฮานวดแป้งนั่นล่ะจ้ะ โอ้ย บ่ทันได้ เอาอีกแล้ว น้ำใส่อีกนะจ้ะ เอาน้ำใส่ค่ะ ใส่แล้วก็บีบคั้นอีก ได้แล้วล่ะ คือบาดนี้เนาะค่ะเนาะ นวดนวดคั้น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 ไปเนาะจ้ะ ได้บ่ กะว่าในคิงบ่ทันเค็มปานใด ใส่มันอีกค่ะ กะว่า คือว่าเฮาเฮ็ดกินโดนเนาะจ้ะ บ่ให้มันเน่าจั่งซี้เนาะ โอเคเนาะ ได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง บาดนี้ก็สิใส่กระปุกเด้อจ้า บาดนี้ แต่ว่าคั้นไปอีกจักหน่อยค่ะ บาดนี้ก็สิใส่กระปุก กระปุกก็กระปุกตัวนี้เด้อจ้ะ กระปุกสีแดงนี่นะคะ ทุกอย่าง 20 มีขาย ก่อนสิใส่ก็เอาข้าวสารเหนียวเนาะ โรยดากมันก่อนจ้ะ บัดนี้เฮาก็มาซาวเอาหน่อไม้ส้มใส่ค่ะ บัดนี้ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ เฮาก็หูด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 ใส่กระจองเนาะจ้ะเนาะ ทัพพีนี่ล่ะจ้า ยัดมันลงไปจ้ะ เอาน้ำเอาตอนใส่ เอาน้ำมันท่วมอันนี้หน่อไม้นี่เด้อจ้ะ เอาข้าวสารปิดหน้าเนาะจ้ะเนาะ ข้าวสารเหนียวเด้อค่ะ ที่ใส่ข้าวสารนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ที่ใส่ข้าวสารนี่อาศัยว่าให้หน่อไม้นี่มันขาว แล้วก็ให้มันส้มเนาะจ้ะเนาะ ให้มันขาวเนาะ คือเฮาเว้าง่ายว่าหน่อไม้มันสิได้ขาวเนาะ คล้ายๆกับว่าเฮาใส่ปลาแดกเนาะ ปลาส้ม เห็นบ่ ปลาแดกปลาส้มเฮามันแดง อันนี้ก็คือว่าเฮาก็เฮ็ดของเฮานะคะ ตามสูตรของเฮา พี่น้องสิเอาสูตรคือเอื้อยนิถาก็ได้เด้อ คันพี่น้องว่ามันสิส่งเข้าท่าก็เอาก็ได้ค่ะ บ่มีผิดมีถูกค่ะ เฮ็ดกินเจ้าของค่ะ เหลือกินก็ขายค่ะ แต่ส่วนมากบ่ได้ขายดอกในเฮือนค่ะ กินหน่อไม้ส้มดีเหลือ หัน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 จ้ะ สิได้หลายเติบอยู่เด้ คิดว่าเนาะ กระปุกเกือบพอ 10 พู้นเด้จ้ะนี่ ใส่กระปุกเนาะ ที่เลือกใส่กระปุกนี่เนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง มันเอาหน่อไม้ส้มออกง่าย คันสิใส่ขวดนี่นะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เวลากินก็ยาก เวลายัดก็ยากจ้ะ เอามันตัวนี้ล่ะ มันง่ายนะจ้ะ อันนี้คือสูตรใหม่เลยเด้จ้ะนี่ แบบใหม่ อันใดมันสิสะดวกสบายจัดไปค่ะ บ่มีผิดมีถูกค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ กรอกเบิ่งก่อนจ้ะว่ามันสิพอบ่ กรอกเบิ่งก่อน กอกหน่อไม้เนาะจ้ะ อัดหน่อไม้ แต่เราก็ใส่อันนั้นไปนำอยู่เดะจ้ะ ใส่อันข้าวสาร ข้าวสารเหนียวไปนำค่ะ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะ ข้าวสารใส่ไปค่ะ ใส่ไป ใส่ข้าวสารไปนำเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปอันนี้จนกว่ามันสิหมดพู้นล่ะจ้ะ โอ้ย หลงก็มีบางเทื่อก็ได้เนาะ เพราะว่าแนวคนฟ้าวเนาะจ้ะเนาะ เทิงฟ้าวข้าวแลงข้าวงายนำล่ะพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้มันอันนี้เนาะ เอื้อยนิถาก็พาเฮ็ดจ้ะ พาเฮ็ด ผู้ใดอยากเฮ็ดเอาไว้ถ้าเฮ็ดกินอยู่เรือนก็ลองเบิ่งก็ได้เด้อจ้า ผู้ใดหน่อไม้หลายๆก็เฮ็ดคือเอื้อยนิถาก็ได้เด้อจ้าเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้า เฮ็ดแล้วก็เราก็ยัดใส่อันนี้ไว้ กินได้โดนค่ะ กระปุกหนึ่งก็ยามเราอยากเราก็เอาออกมา จักกระปุกหนึ่งก็แล้วค่ะ ยามเราหิวเนาะ เราสิแกงใส่อันก็ได้ แกงใส่อันไก่ หรือว่าผัดใส่หมูจั่งซี้ หมูสามชั้นหั้งแต่แซ่บแรงเด้อจ้ะ ผัดใส่หมูสามชั้น ผัดพริกแกงเนาะ ใส่ใบมะกรูดแหน่จั่งซี้นะค่ะ ผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพราใส่หน่อไม้ส้มจั่งซี้นะจ้ะ ลักษณะจั่งซั้นก็แซ่บเด้อจ้า หรือเราสิผัดใส่กะทิมะพร้าวก็แซ่บจ้ะ เฮ็ดจั่งใดก็คือแซ่บหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะ แล้วมันปลอดภัยนำ เพราะว่าเราเฮ็ดเองแหมจ้ะ เราเฮ็ดเองมันก็มีความปลอดภัย ได้หลายกระปุกอยู่ค่ะ หน่อไม้มื้อวานเนาะค่ะ หน่อไม้ที่มันอยู่ในกอกินบ่ทันดอกค่ะ กอไผ่ล่ะ กอไผ่กอนี้กินบ่ทันอีหลี เพราะว่าตัดต้นมันออกเด้อพี่น้อง คันอยากได้คือเอื้อยนิถาก็ตัดกกมันออกจ้ะ ตัดต้นมันออกเด้อ กอไผ่นั่น ให้มันป่ง ให้มันป่งหน่อ คันเราจ่งต้นมันไว้หลายนี่นะพี่น้องเอ้ย มันสิบ่ค่อยหมากเด้ บ่แม่นว่า โอ้ มันสิบ่ค่อย เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ หือ มันบ่ค่อยออกหน่อนั่นแหมจ้ะ อ้าว พี่น้องเอ้ย หลังจากนี้ก็แล้ว เก็บเมี้ยน หม้อแหกแตกกะโปะคือเพิ่นว่าแล้วเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วก็ล้างเนาะจ้ะ ล้าง บัดนี้ก็สิล้างกระปุกมันเด้จ้ะ ล้างกระปุกมัน เสร็จแล้วก็สิเอาไปเรียงไว้เนาะจ้ะเนาะ เอาไปไว้ในฮ่มเนาะจ้ะ ในนี่ล่ะ ในชั้นในเฮือนนี่ล่ะจ้ะ ในครัวนี่ล่ะ เอาใส่ชั้นไว้เนาะค่ะ เรียงเป็นแถวไว้สาบลาบอยู่เนาะจ้ะ ล้างออกทำความสะอาดก่อน กระปุกกระเปิกสำรวจว่ามันปิดสนิทบ่จั่งซี้นะจ้ะ ก็ถือว่าได้หลายกระปุกอยู่เด้จ้ะ คันสิเว้าถึงเนาะ มื้อวานก็สับไว้เนาะค่ะเนาะ เฮาสับๆ แล้วเฮาก็หม่าไว้ เฮาก็ดองไว้เนาะจ้ะ ดองบ่ต้องล้างดอกจ้ะ สับแล้วก็ดองโลด ใส่เกลือใส่น้ำไว้โลด บ่ต้องไปล้างน้ำหื้นมันออก ถ้ามาล้างเอาเทื่อเดียวยามเฮาสิคั้นหน่อไม้ส้มเลยเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเอาง่ายๆ จ้ะ สูตรนี้ก็สิบ่คือไผแหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ละหามักเนาะ คันมักเฮาก็อันนี้ไปจั่งซี้นะจ้ะ เฮาก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างนะคะ ให้กับพี่น้องนะคะ ซุมื้อก็กินหน่อไม้ส้มของเจ้าของนี่ล่ะจ้า บ่ได้ซื้อเพิ่นจ้ะ อันนี้หน่อไม้ส้มปีหน้าหั้นแต่สิหลาย ปลูกกอไผ่ไว้หลาย 3 ปีสิมีกอไผ่เทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ ไอ้ 3 ปีที่ปลูกไว้อยู่ห้ากอเนาะ ก็สิได้หลายเติบอยู่ค่ะ กะเทิงขวดนี่ก็ตัวเสริมล่ะจ้ะ บ่พอ กระปุกบ่พอ กระปุกซื้อมาก็เอามาใส่ปลาแดก ใส่ปลาส้มแหน่ ปลาน้อยแหน่เนาะจ้ะ มันก็คือว่าล่ะ กระปุกมันบ่พอจ้ะ เอาล่ะพี่น้อง ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้ก็เอื้อยนิถาก็สิเอาไปเก็บเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ชมคลิปนี้เด้อจ้า